สาววาลินวันนี้องอินอาอาอา
แล้วเคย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 ไปโรงพยาบาลวิชัยยุทธปะที่เขามีหมอตรวจเส้นเสียงอะ
ลุง เคยจ้ามีไอดอลร้องเพลงตามไอดอล
เปลี่ยนคนชอบไหม แล้ววันนี้คือแขกรับเชิญคือใคร
สาวอุบล
ให้ไปบอ
สาวอุบลรอรักวันนี้
อ่า
บ้านเดียวกูเลยสาวอีสานคือเป็นสวยมากนะสวยมากและที่สำคัญคือ
เราจะพูดเข้าตัวเองเปล่าพอบอกสาวอีสานสวยมาก
มันก็
เราจะพูดเข้าตัวเองว่าไหนถามจริงไม่ของมึงมึงต้องบอกเขาก่อนว่ามึงเป็นสาวอีสานก็จริงแต่มึงไปโตเกาหลี โดยเชื้อชาติและสัญชาติอะเป็นคนอุบลไทยแลนด์แต่เติบโตอะ
เออเออ อ่าที่เกาหลี
ที่เกาหลีแล้วก็เติบโตอะในคลินิกด้วย
อ่า
อะถ้าได้สวยขนาดนี้ต้องยอม
อีกคนหนึ่งสวยกว่านี้
เยจะพูดเป็นเล่น
สวยด้วยดูดวงแม่นด้วย วันนี้จะทักมึงเลย
กูเคยเจอเขาแล้ว
เขาทักไหม
ถ้าไม่ทักก็ไม่มีมารยาทนี้ เข้าใจไหมเป็นยังไงลูก
ไม่ใช่
สบายดีไหมลูก
โอ๊ยลุงพล มึงเหมือนเหมือนกันนะพล
มึงไอ้เฮียพี่ฝนพี่ฝนละครไทยอ่ะพี่ฝนผู้จัดการพี่แอนทองอ่ะ
เออ
สนิทกันอ่ะนางไปเอารูปกูตอนร้องเพลงกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์อ่ะที่กูหันข้างยิ้มอย่างเงี้ย
เออ
เอามาแล้วก็แท็กมาหากูอ่ะเขาจับปิดตัวพระโอ๊ต แล้วกูเหมือนอยู่
มันเหมือนจริงๆมันเหมือนจริงๆเอาอย่างพร้อมยังพร้อมยังเขารออยู่แล้ว
เฮียจริงกูดิ กูอ่ะพร้อมตั้งแต่มึงเริ่มร้องเพลงนี้ละ
หมอต๊อกแต๊ก มาค่ะมาค่ะ
คือต้องเล่าก่อนว่าเคยเจอกันแล้วเคยเจอกันแล้วในรายการทักปุ๊บเกมปั๊บ
เออ <laughs>
คือหลายๆคนถ้ารู้จักพี่ต๊อกแต๊กคือพี่ต๊อกแต๊ก A4
เออ
กระดาษกระดาษ
เห็นไหม
A4 นี่แหละเออ
กระดาษ A4
เออทำไมต้อง A4
ก็แต่ก่อนอ่ะเวลาดูดวงใช่ไหมเราก็จะเขียนชื่อกับอายุเนี่ยหรือวันเดือนปีเกิดอะลงกระดาษ
เออ
A4 แล้วที่เวลาดูดวงไปเนี่ยคนก็ไม่รู้จะเรียกอะไรคนก็บอกว่าหมอดูต๊อกแต๊กที่เขาดูจากกระดาษ A4 เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เก๋ดีเหมือนแบบว่า
ก็เลยก็เลยใช้ชื่อนี้
ก็เลยใช้มาอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนไม่รู้นะว่าพี่ต๊อกแต๊กอะก็คือไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆแต่เหมือนผู้หญิงสุด
เออ
คือเขาเหมือนเพราะว่าอะไรรู้เพราะว่าความตัวเล็กความอวบแบบแบบเขาเรียก
เหมือน
เตี้ยเหรอ
ว่าอะไรคนมีเนื้อมีหนังอ่ะมึงดูมึงดูมือไม้เขาดิเห็นปะ
อ่าอ่าอ่า อ่าเดี๋ยวมึงดูแขนกูเนี่ยแล้วดูดิ
เนี่ยเนียนไปหมดเลย
ก็คือผิวคือละเอียดแบบแบบ
ใช่
ดูดิ
ไหลลู่เลยไหลลู่
ไปเลยเนี่ยมึงดูนี่ดิ หน้าทำยังไงก็ได้แต่ผิวทำไม่ได้นะเว้ย
ใช่
เออเออ
เออกูต้องพูดอย่างเงี้ยเออใช่
ใช่การดูแลการดูแลตัว
การดูแลการดูแลตัวเองนะต้องขอบคุณขมิ้นคุณยาย
เออ เออ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆเราเป็นคนบ้านป่าเนาะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะว่าเป็นบ้านป่าใช้ขมิ้นค่ะเกิดมาก็คือแบบว่าโดนขีดที่หน้าผากแล้วว่ายังไงฉันต้องเป็นผู้หญิงตื่นเช้ามาที่อธิษฐานว่าแบบโอ๊ยขอให้แบบ หายไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะกูขออย่างนั้นจริงๆขอให้
ดีจังเลยอะ
แบบไม่อยากให้มันมีเลยอยากให้มันแบบแบบ
ให้มันเล็กๆมันฟีบมันตายลงไป
ให้เออให้มันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เรารู้ตัวเลยใช่ป่ะ
เรารู้ตัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมาเราก็รู้สึกว่าเราชอบผู้ชายเราแบบว่าอยากเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าขอให้ไม่มีขอให้เราสูงไม่เกินร้อยหกสิบไม่อยากกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยแกแล้วสุดท้ายก็คือตัวแคะเลยก็คือว่า
อ๋อ โอเค
เชี่ย
วันหนึ่งพอเราได้ได้ผ่าตัดแปลงเพศเราก็ได้แปลงเพศฟรีนะพี่โอ๊ตเราก็เหมือนแบบดวงเรามันมันได้ด้วย
อะ
อายุเท่าไหร่ตอนที่เราแปลง
ยี่สิบสี่
อุ้ยเด็ก
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ตอนนั้นเริ่มดูดวงยัง
ยังยังไม่เป็นหมอดูแต่ว่าเริ่มมีเซนส์แบบว่าตัวไปโดนแล้วปุ๊บเห็นเป็นภาพแล้วหลังจาก
อืมอืมอืม
อืม
นั้นคือเรารู้สึกว่าเราโหมันหนักมากพี่โอ๊ตแค่
ไม่อยากไปรับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าไปนอนสระผมอย่างเงี้ยเขาเกาหัวปุ๊บก็เห็นเรื่องราวเขาแล้วนึกออกปะหรือแบบ
อืม อ๋อ
โอ้ยเฮีย
พี่คนสระกำลังนวดหัวอยู่แล้วก็เงยหน้าไปแม่แม่แม่ไม่สบายปะครับเนี่ย ไปหามนุษย์มนุษย์กำลังรูดเส้นอยู่อะ ผัวซ่อนเงินหรือเปล่าคะอะไรนะคะ แม่มีแฟนมาแล้วกี่คน
จริงๆอ่ะมีอ่ะหลังแปลงเพศถ้ามีแบบก่อนแปลงเพศไม่มี
อ๋อก่อนก่อนก่อนยี่สิบสองนี่ไม่มีแฟนเลย
ไม่มีแฟนเลยคือมีแต่ไปแอบ
กุ๊กกิ๊กมีไหมกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กมีแบบแอบชอบแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่า
ยมี
เออ
แต่แบบจิกให้เพื่อนผู้ชายหน้าตาดีๆผ่านมาก็จะบอกพ่อไปใส่จ้าอะไรอย่างเงี้ยแอลเอิญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า แอลเอิญ
อยู่บนชื่ออะไรแม่
ก็ชื่อตอกแตกนี่แหละค่ะชื่อตอกแตกตั้งแต่เกิด
มีฉายาไหม
เอ่อตอนเด็กนะเป็น
เออ
อืม
เอ่อกระเทยหน้าผีตอกกี้แคนเซิล <laughs> ไม่เคยมีใครรู้นะเมืองนี้มึงคบกับกูมานานก็ไม่เคยมีใครรู้
เดี๋ยวก่อนอะไรนะอะไรนะ กระเทยหน้าผีตอกกี้แคนเซิลตอกกี้
ตอกกี้แคนเซิลแคนเซิล
แคนเซิล
คืออะไร
คือแก๊ง
อ๋อแก๊งแคนเซิล
อ
เชื่อจ๋ริงๆแล้วสมัยก่อนตอนเด็กก็คือตอกนี่แหละตอก
อ
เออ
แล้วตอกแตกเราก็รู้สึกว่าอุ้ยมันดูแบบเปรี้ยวไปช่วงนั้นญี่ปุ่นมาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเฮ้ยมันต้องมีคำว่ากี้อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็บอกว่า
เออ
ตอกกี้
ป๊อกกี้
ตอกกี้ละกัน
ตอกกี้
เออ
ให้มันเข้ากับกระเทยผีด้วย
เรา เราก็เลยชื่อป๊อกกี้
ตอกกี้กระเทยผีแล้วพอตอนมหาลัยเคยมีครั้งหนึ่งก็คือกระเทยมั่นกระเทยอยู่กันประมาณสี่ห้าคนกระเทยมั่นกระเทยก็ใส่ชุดกระโปรงชุดนักศึกษา
อืม เต็มที่
อ่า
หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่นนก็
เออ
อ่า
แบบว่ากระเทยทุกคนคิดว่าตัวเองไม่โป๊ะ
เออ
take ฮอร์โมนไม่โป๊ะผู้ชายขับรถผ่านพาไปใส่จ้าผู้ชายหันหน้ามาไปหาตีกระเทย แล้วอีพวกกระเทย
ไปหาตีกระเทย
แล้วอีพวกกระเทยบอกว่าโอ๊ยมันไปทำผลไป คือแมนขึ้นมาทันทีมึงคือแบบผ่านมาหมดแล้ว
ไปจันพ่นไปจันพ่น
เออ
ผ่าเรียบร้อย
ผ่าเรียบร้อยเสร็จก็มีคนแรกนางเป็นสจวตพนักงานต้อนรับสายการบิน
อ่า
บอกด้วยแม่ว่าเป็นเก้ง
ก็ยังไม่พูดไง เออเนี้ย
สจนหรือสจี
สสจวตแหละอยู่กับเราก็เป็นสจวตอยู่กับคนอื่นเป็นสจีก็แล้วแต่ไม่ว่ามึงเป็นเมียกับใครก็แล้วแต่แต่มึงเป็นของกู
เป็นผัวกูโอเคจบ
ใช่กูโอเคจบเริ่มคุยเริ่มเจอเริ่มไปเจอเริ่มไปเที่ยวด้วยกันเริ่มแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ในผับก็จับมือกันแต่ไม่ได้พูดว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน
อืม
เออ
แต่คือรู้ว่าต๊อกต้องอยู่ในสถานะอะไรของเราเขาบอกว่าคือต๊อกรักเราเราเข้าใจแต่ต๊อกจะให้เราทำยังไงในเมื่อว่าเราอะเป็นเกย์เออเราเป็นแบบนี้เราก็เลยว่าฉันก็รักเธอในฐานะที่เธอเป็นอย่างนี้แหละนางก็เลยมีแฟนเป็นเกย์อีกคนนึงจนกระทั่งมันมันคบมาประมาณสามปีนางก็พาไปที่บ้านไปเจอครอบครัวนั่นนี่นู่นพ่อนางอ่ะแบบเอ็นดูมากที่บ้านก็เอ็นดูมากอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าสานสัมพันธ์มาตลอดจนสามปีกูเริ่มกูเริ่มรู้สึกว่าอ่ะกูไม่น่าจะอยู่ได้แล้วนะหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มแบบมองนางให้เป็น
อืม
family คือเหมือนยังรักกันแต่ว่าเหมือนแบบ ดูแลกันใน part ของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยยอม
อืม
มากเลยอะ
แม้กระทั่งว่าปกติฉันจะมีสเก็ตนางเวลานางจะบินอันนี้วันนี้ฉันดูเอ้ยนางจะบินลงบ่ายสามฉันก็ไปซื้อข้าวซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็ไปคอนโดนาง
อืม
โอ้น่ารัก
แล้วก็แล้วพอฉันไปถึงปุ๊บแม่บอกว่าอ๋อไม่สบายวันนี้ก็เลย sick ฉันบอกอ๋อเหรอเป็นอะไรเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าฉันก็จัดข้าวจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายก็เดินออกมาจากห้องใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเดินออกมาฉันก็ไม่ได้อะไรนั่งไปกำลังตักข้าวเข้าปากเสร็จปุ๊บฉันได้ยินเสียงเปิดประตูห้องออกมา
อืม
ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่บ็อกเซอร์เดินออกมาอย่างเดียวแล้วอีผู้ชายฉันก็แบบหน้าแดงตาแบบน้ำตาเริ่มคลออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะว่ารู้สึกแบบนางคงรู้สึกผิดแต่ฉันก็เลยหันหน้าไปบอกว่าทานข้าวด้วยกันไหมคะคือฉันไปไปชวนคนนั้นมากินข้าวด้วยกันก็นั่งคุยกันไปแล้ววันนั้นอ่ะผู้ชายก็เลยแบบเดินลงมาส่งตอนจะกลับก็มากอดแล้วก็แบบนางก็รู้สึกผิดรู้สึกร้องไห้หลังจากนั้นนางก็บอกว่าจะไม่พยายามทำอะไรให้เรารู้สึกแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
เดินออกมา อืม
ไม่แม่ก็เกินไป
เอ
ไม่
อ
ไปชวนเขาแดกข้าวด้วย
สมัยนั้น
เป็นผมเหรอไอ้เหี้ยกูรูด ผ้าปูโต๊ะแล้วไอ้เหี้ย
เอ อ
คือเขารักจนแบบเออก็กูก็รู้ว่ากับมึงเนี่ยกูเป็นอะไรเป็นอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ไง
ความสุข เออ ใช่
เออ
คือจริงๆอ่ะก็ยังพัวพันกันมาประมาณเกือบแปดปีนะแต่ทีเนี้ยวันที่ตัดสินใจจะต้องยุติทุกอย่างเลยเนี่ยคือเราพานางไปบ้านบ้านญาติเราบ้านนาอะไรเงี้ยแล้วนางอ่ะไปจอดรถแต่นางไม่ลงมาถ่ายบ้านเราเรารู้สึกแบบเอ๊ะไม่โอเคเราก็เลยไปเคาะให้นางลงมาสวัสดีพอนางสวัสดีเสร็จปุ๊บนางก็ไปขึ้นรถอีกแล้วนางก็เล่นเกมเว้ย
อืม
แล้วจนกระทั่งน้าบอกว่ารีบกลับหรือเปล่าดูดูเขารีบนะอะไรเงี้ยฉันก็เลยบอกว่าในขณะที่เราอะดีกับบ้านเขามากแบบ
อืม
support ต่างๆนานาแต่ว่าพอเป็นบ้านเราปุ๊บเหมือนเขา
ทำไมเขาไม่ลงมา
ไม่ให้เกียรตินี่จะรู้ว่าพี่อะรักครอบครัวมากวันนั้นเป็นวันที่พี่ตัดสินใจจากผู้ชายคนนี้ได้แบบไม่อะไรเลยคือณเวลานั้นเขาดีกับเราไหมเขาดีแต่เผอิญว่าเขาอาจจะห่วงสถานะเขาจนเกินไปจนเขาลืมไปว่าเขาต้องใส่ใจครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อืม อืม อืมเหมือนที่เราใส่ใจครอบครัวเขาอืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่เจ็บหนักคนที่สองเนี่ยคือเป็นสจ๊วตเหมือนกัน
คนนี้เป็นผู้ชาย
เกย์เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าเป็นเก้งเป็นเก้งอ่ะ
เป็นเก้งแต่พี่คนนี้คือไม่เล่นกับกันเลยเลยนึกออกปะคือแบบรู้ว่าชอบแต่ว่าไม่เพราะว่ามันไม่ใช่แน่นอนแล้วก็หายกันไปจนกระทั่งบังเอิญเจอกันที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนางก็เลยชวนไปกินเบียร์กระเทยก็จะอยู่ทำไมล่ะก็ก็ไป
เก่งเออ ไม่ใช่ แรดเราแรด
แล้ว แล้วหลังจากนั้นมามันก็เริ่มพัวพันมาเรื่อยๆคือแบบมาคอนโดเจอกันบ่อยมารับไปกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแล้วทีเนี้ยก็คุยกันได้ประมาณหกเดือนแล้วนางก็หายไปทีเนี้ยก็กลับมาเหมือนเดิมเรามันก็จะ on off แบบเนี้ยเขามาสารภาพว่าแบบเขาไม่เคยคิดว่าเกย์กับแบบเนี้ยจะคบกันได้จะรักกันได้แล้วเราไม่นางไม่เคยคิดว่าแบบเราจะรักนางได้มากขนาดนี้แล้วนางก็กลัวว่ามันจะต้องเสียใจแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็เลยเหมือนต้องถอยพอนางถอยเสร็จปุ๊บนางก็ลืมเราไม่ได้นางก็กลับมาทีเนี้ยพอนางกลับมาล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะจะจบกันไปเนี่ยก็คือว่าเรากับนางเริ่มมีปัญหากันว่าสถานะมันไม่ชัดเจนให้สถานะไม่ได้จริงๆนางบอกว่าไม่ใช่ว่านางไม่พยายามที่จะคบเราเป็นแฟนแต่นางนางทลายกำแพงนางไม่ได้นางก็บอกว่าไม่ไปจากชีวิตพี่ได้ไหมพี่
อืม
อืม
ขอรอบเนี้ยพี่จะไม่หายเลยแต่ว่าต๊อกอย่าหายไปจากชีวิตพี่พี่ขอมีแฟนเป็นเกย์คนนึงได้ไหมแล้วพี่ขอมีต๊อกอยู่ในชีวิตพี่ ในฐานะคนดีที่พี่รักอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเออตอนนั้นก็เลยก็แบบโกรธมากไม่ได้ฉันต้องอยู่คนหนึ่งฉันต้องเป็นฉันต้องเป็นที่หนึ่งคือถ้าเธอจะพูดอย่างเงี้ยแล้วเธอต้องยอมรับฉันเธอต้องให้เกียรติฉันสิถูกไหมก็บอกงั้นเลิกงั้นจบจบเลยพอจบวันนั้นไปตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บวันนั้นไปถ่ายรายการพอไปเจอน้องคนช่างแต่งหน้าบอกว่าแม่แม่ยังตาม
โอ้ ฉันต้องเป็นที่หนึ่งเออ
ไอ จี Facebook พี่คนนี้อยู่ไหมก็บอกว่าไม่ตามละเลิกคุยละเพิ่งเลิกคุยเมื่อคืนนี้เนี่ยนางไปเที่ยวลาวฉันนะหัวใจฉันวืดลงมาเลยเพราะว่าน้องคนที่ฉันสไลด์เจอเป็นเกย์คนหนึ่งเป็นน้องที่ฉันรักคือเขาไปด้วยกัน
เชี่ย
แล้วฉันไม่เคยรู้เลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณกี่เดือน
แปลว่าเขาต้องคุยกันมาสักพักอยู่แล้วถูกไหม
ว่าเขาไปคุยกัน ใช่แล้วฉันเป็นคนแนะนำให้เขารู้จักกัน เขาไม่ผิดถ้าเขาไปรักกันแต่ขอแค่บอกมันผิดที่เขาไม่บอก
อืมอืม
นึกออกไหม หลังจากนั้นประมาณกี่เดือนฉันก็เสียใจร้องห่มร้องไห้เหมือนเราเสียใจทั้งสองคนว่าทำไมไม่บอกเราเลยจนกระทั่งผู้ชายคนนี้ก็กลับมาอีกเออพี่อยากจะขอโทษอะไรเงี้ยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยจนล่าสุดนางก็กลับมาพาไปที่บ้านไปกินข้าวอีกนั่นนี่นู่นนั่งไปด้วยกันอีกจนกระทั่งแฟนนางอ่ะน่าจะรู้ว่านางอ่ะกลับมาคุยกับเรา
แฟนนางก็คือคนที่เป็นรุ่นน้องอืม
คนที่เป็นน้องเราเออรุ่นน้องเราก็เลยต้องจบไปแล้วหลังรอบนี้กูก็สาปส่งแบบ ขอให้แบบอย่าได้เจอกันอีกขอไม่เป็นคนรู้จักกันอีกเลยบอกเลยว่าคนนี้แบบเจ็บหนักจริงๆขยาดเกย์ไปเลยอะ
ถึงวันนี้แม่โสดมากี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
ถ้าโสดแบบสนิทจริงๆนะตอนนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีคนคุยมีคนมาคบแบบสามเดือนมี
ปีหนึ่ง
อืม
มีคน direct message มาพอคุยคุยไปเสร็จปุ๊บมันไม่
อ่า
work ก็คือจบอะไรอย่างเงี้ยก็หาย
ก็หายไป
อ่า
ไปเลย
ตำแหน่งของพี่ต๊อกแต๊กวันนี้คือ
คือจริงๆก็ต้องขอบคุณมากจริงๆก็คือป้ายชื่อข้างในนะคะในคณะกรรมการเขาให้เกียรติมากเลยเขาให้เป็นนางสาวณัฐอรนพเคราะห์ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรเราก็เป็นที่ปรึกษาประธานอนุกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรภาคเหนือภาคอีสานคือเป็นบ้านเกิด
เออ เฮ้ย อ่า
ก็ดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย้เออ
โอ อย่างนั้นผมฝากนะครับผมฝากไปเลยว่า
คุยกับใครฝาก
ได้เลยค่ะ
อย่าให้ทัวร์มาลงที่บ้านบ่อย
ฝากคุย
<laughs>
เห็นเขาเป็นประธานการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยบางทีมันมันมันมาจากทวิตเตอร์ครับ
เออ
เออ
ค่ะ
โอ้เหมือนคนถือธงมาลงหน้าบ้านลงหน้าบ้านแล้วก็
เออแล้วแต่แต่ละคนมาแล้วกลับยากเลยทัวร์ลงแล้วกลับยาก
ยาวหวานโอ้โหอยู่อยู่ยาวอะ
เข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจเลยทัวร์แบบนี้เพราะของแม่หมอเองก็เข้าใจเรื่องทัวร์เป็นอย่างดีนะคะเราไม่ได้ว่าบางอันเราก็ให้มันสมเหตุสมผลวิจารณ์
เออเออ
อืม
ได้แต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตดังนั้นเนี่ยโซเชียลพวกนี้ก็ใช้อย่างระมัดระวัง
อ่าถูก
ใช่
นะคะดังนั้นก็มีดาบเป็นดาบสองคม
อืม
ผมอยากรู้อย่างหนึ่งอันนี้สำคัญมากเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยพี่ดูแฟนไหม
อืม
สมมติว่าผู้หญิงหลายคนที่มาดูดวงกับแม่อย่างเงี้ยเขาต้องแบบแม่ดูให้หน่อยสิว่าคนเนี้ยเข้ากับหนูไหมอะไร
เออ
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
มีถามอยู่แล้ว
เข้าไปหรือยังอะลูกเข้าไปหรือยัง
เข้ามาสองสามรอบแต่ก็ออกเข้าหลังๆก็เลยบอกว่าช่วยเข้าเข้าออกได้ไหมมันสนุกกว่า
เหรอ
<laughs> เราดูดวงตัวเองไม่ได้เราดูดวงคนสนิทไม่ได้คนสนิทอย่างพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยดูเราดูไปเราก็ไม่สบายใจ
มัน control ไม่ได้นะแม่
เอา control ไม่ได้
control ไม่ได้จ้ะอะไรก็ได้
แต่ว่ามีอย่างหนึ่ง control ได้แหละวันนี้
อะไรอะไรนี่ไง
เออ
มาแล้วครับ มาแล้ว ได้เวลาที่พวกมึงรอคอยแล้ว
มึงลองเข้าเงียบๆสักครั้ง ลองเข้าเนียนๆให้ลูกค้าได้รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมัน
โอ้ย
คือแฟนรายการเราชอบอะไรแบบนี้
กลืน อ๋อโอเค
เอออ่ะ
มึงต้องคิดแบบนี้ว่าแฟนรายการชอบถ้าขายก็คือขายเลยขายใหญ่ๆ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูอ่านตามนี้เลยนะที่นี้โคลอน
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนว่าให้พี่นี้พูด มึงไม่ต้องอ่านพี่นี้โคลอนไม่ต้องอ่านมึงขึ้นตรงนี้เลยมึงขึ้นว่าอย่างช่วงนี้ไปเลย
อย่างช่วงนี้
เออ
เอออ่ะ
มีความเฮงความปังอะไรที่กำลังจะมาบ้างอ่ะแม่ question mark
ไม่ไม่ไม่เอ้ยผมอยากรู้อันนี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 ้ซีเรียสว่า
เออ
เออ
มันจะมีเขาเรียกอะไรช่วงที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเดือนเปลี่ยนไตรมาสเปลี่ยน
ดวงเราดวงเมืองอะไรอย่างนี้ป่ะวะ
เปลี่ยนอยู่แล้วจริงๆดวงคนเราเปลี่ยนทุกเจ็ดวันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่ว่าทุกหกเดือนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเยอะแล้วแล้วอย่างเงี้ยค่ะแม่จะบอกเลยว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะฮะกรกฎาเนี่ยความรักจะมาเต็มๆเออเพราะไลน์เขาฉลองครบรอบสิบปี
อืม
เออ
และที่สำคัญเขาให้โชคเก้าสิบเก้ารวยรายวัน
เออ
หมดร้อนแต่ไม่หมดรักยิ่งโหลดยิ่ง
นี่
รวย
นี่
เป็นกิจกรรมลุ้นรวยจาก Line Melody ครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์ยิ่งซื้อยิ่งได้คือเอาง่ายๆเลยใครแบบไม่โชคดีเรื่องความรักนี่คือ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงก็แบบไปโหลดสติ๊กเกอร์
อืม
ไลน์
เออ
ใช่
โหลดสติ๊กเกอร์ ไลน์ โหลดเสียงรอสายเสียงเรียกเข้าอะไรก็แล้วแต่จาก Line Melody ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่รถ Mazda สอง แล้วก็มอเตอร์ไซค์ Honda แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกเพียบ
โอ้
ใช่แล้วก็ไม่ว่าคุณจะโสดนะคะหรือคุณจะอายุเท่าไหร่เพศไหนเนี่ยบอกเลยว่ามีสิทธิ์ลุ้นทุกคนเข้าไปโหลดได้สมมตินะจะโหลดเสียงเรียกเข้าหรือว่าเสียงรอสายของ
อ่า ถูกต้อง อืม
Line Melody เนี่ยเข้าไปที่
อืม
ไลน์ เลยแล้วก็เลือก Home เลือก Melody Shop แค่นี้เลยค่ะ
เกอร์ก็เข้าไลน์เลือก Home ครับแล้วก็เลือกไปเข้าที่
ค่ะ
Sticker Shop
เออ
หลังจากนั้นกดสั่งซื้อนะครับผมจะมี message ในการสั่งซื้อของเรานะฮะเข้าไปใน ไลน์ Official ของ Shop นะที่เราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ลุ้นว่าจะได้รางวัลไหมซึ่งดูว่าได้รางวัลไหมเนี่ยจะมีจากตัวเลขลงท้ายถ้าไม่ได้ก็สามารถเข้าไปลุ้นคำทำนายดวงต่อได้
โอ้
เลิศมาก
แต่แนะนำให้โหลดอันนี้เดี๋ยวกูซื้อเลยอันนี้เลยอันนี้เลย
ไหนไหนไหน
อันนี้เดี๋ยวกูจะเอาไว้ส่งให้นี้นี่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 ของฝากจากสระบุรี
เอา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 
กะหรี่
กะหรี่กะหรี่นี่
เอาเอา กะหรี่มันซื้อของฝากหรือซื้อกู
ซื้อกดซื้อนี่กดซื้อเลยนี่กดซื้อเลยนี่มาแล้วมาแล้ว
อ่า
ซื้อนี่กูซื้อเสร็จแล้วนี่กูซื้อเสร็จแล้วนี่โอเคเรียบร้อย
นี่ แล้วก็มีลุ้นใช่ไหม
แล้วเข้าไปในช็อปซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผลออกมาแล้วก็คือไม่ได้รางวัลเพราะว่าไม่มีดวง
อ่า อ้าว
อันนี้ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ทำนายดวง แต่ทำนายดวงนี่ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับแม่ต๊อกแต๊กนะไม่ได้
เออ
คือคือในไลน์เขาดูให้
เกี่ยวกับแม่ต๊อกแต๊กนะ
ใช่เขา
ในไลน์เขาดูให้ในไลน์เขา
อ๋อ
มีลายดวงอยู่แล้ว
ดูให้ช่วงนี้นะครับผมเขาบอกว่าการโอนเงินนะครับสิ้นเดือนนี้อาจจะมีรายจ่ายใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัว แต่ถ้า cancel ได้ เพื่อนไม่โกรธ เขาบอกว่า
ปฏิเสธได้
มีเพื่อนหน้าปลอมด้วยแม่อันนี้งงมากนะ
<laughs> อันนี้คือว่าไม่ใช่ดวงนะ
เชี่ยแม่นมากเลยนะ
ยังไงก็รีบเข้าไปโหลดนะคะได้เลยทั้งเสียงเรียกเข้านะคะแล้วก็เสียงรอสายนะคะของ Line Melody เพราะว่ารักสิ่งต้องแคมเปญนี้เลยจ้า
อืม เอ
Line Stickers และ Line Melody แจกใหญ่กลางปีกับแคมเปญหมดร้อนไม่หมดรัก เพียงแค่ซื้อสติกเกอร์หรือ Melody ก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมากมายและของรางวัลใหญ่รถยนต์ Mazda สอง ลุ้นกันได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมจุกๆสิบห้าวันรวด วิธีการซื้อง่ายๆ เพียงแค่เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ กดไปที่ Home และไปที่ Sticker Shop เลือกสติกเกอร์ที่ชอบ แล้วก็ซื้อหรือส่งเป็นของขวัญ เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลได้เลย เพราะหมดร้อนไม่หมดรัก ไปเล่นกันเยอะๆนะฮะ เอาอะไรก่อน
เอาสเปคก่อนไหมเพราะว่าแม่บอกว่ากูเจ็บมาเยอะแล้วกับเก้งเนี่ยยังจะเก้งอยู่ไหม
แม่แจ้งเจตจำนงมาเลย
คือมาได้แต่ว่าต้องเป็นคนที่แบบว่าพร้อมจะเปิดใจกับเราพร้อมที่จะแบบว่าให้เกียรติเราอะไรเงี้ยไม่ติดเลยเป็นผู้ชายเป็นเกย์เป็นอะไรเงี้ย
เพราะแม่ไม่ได้มองเรื่องเซ็กเป็นหลักถูกป่ะเออ
ใช่ใช่
ผมมองว่าแสดงว่าพี่ต๊อกแต๊กเป็นคนชอบผู้ชายดูแลตัวเอง
เออดูแลตัวเองดูแลเราสะอาด
สะอาดสะอ้าน
แต่งตัวดี
สะอาด
แต่ง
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 ตัวดีใช่
ตัวดี
ตัวดีเนียบ
ใช่
เพราะกูไม่เนียบไง
การเข้าสังคม
<laughs> แล้วต้องรักครอบครัวทอม
เออทอมได้ไหม
มันเคยมีแล้วไงเราก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เคยมีด้วยโอ้เคยมีด้วย
เราก็เคยมีความรักกับทอมแต่ว่าเป็นเพื่อนกันอะดีแล้วเพราะตอนตอนนี้คือมันเราโตแล้วไงเราก็รู้สึกว่าต้องการครอบครัว
อืม อ่ะถ้าสมมุติว่ามีเก้งเข้ามาหรือมีผู้ชายเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากมีลูก adopt ได้ไหม
ได้สิเพราะไม่ไม่ติดเลยมาเลยค่ะใครที่เข้ามาก็คือหนึ่งให้เกียรติเราให้เกียรติครอบครัวเราเข้าใจเรารักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อายุอายุอายุ
คือก็ไม่ใช่น้อยมากคือถ้าน้อยแล้วแล้วมีความคิดโตเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็โอเค
อืม
ให้เด็กสุดสักเท่าไหร่ดี
ห่างจากเราไม่เกินสามสิบปี
สตาร์ทสามสิบ
เออ
เออ
อ่ะ
สตาร์สามสิบ
ได้
แล้วแก่สุดล่ะ
ได้แก่สุดก็คือสี่สิบห้า
มีอาชีพอะไรที่แม่ชอบไหม
สจวตพอยัง
<laughs> พอแล้ว
เออพอไหมพอไหม
ต้องพอแล้วจริงๆไม่ติดเลยตอนนี้คือใครทำอะไรก็ได้แต่ว่าขอแค่ไม่ทำให้เราลำบากเรา
เออ
happy แล้ว
แต่ก็ไม่อยากไปอยู่ในสถานะที่เป็นที่สองหรือเมียน้อยไม่เอาไม่เอาไม่
เมียน้อยอย่างเงี้ยไม่ได้เลยไม่เอาเลย
ขอเป็นที่หนึ่ง
เอาไม่ อ่ะมาข้อดีข้อเสียข้อดีก่อนเลยโหเยอะแยะมากข้อดีข้อแรกนะผมรู้สึกว่าพี่ต้องเป็นคนดูแลคนดีมาก
ใช่ ใช่
ไม่เทวาลัยนางอ่ะก็คือใครหิวข้าวก็นั่งก็ไปทำกับข้าว
เดี๋ยวก่อนเทวาลัยคือ
เทวาลัย
เทวาลัย
บ้านหรือเทวาบ้าน
คอนโดคอนโดพวกเนี้ยอีเจนนี่ก่อนเลยแม่วันนี้อยู่ไหมหนูจะไปหาแม่ที่เทวาลัย
ออกคอนโด
เออ
แล้ววันนั้นกูบอกว่าเจนนี่มาคนเดียวหรือเปล่านั่นนี่โน่นบอกว่าก็น่าจะคนเดียวนะแม่แต่พอมาจริงๆคือเปิดประตูเข้ามาคือแบบนี้ดอกอีฝนอีโก้อีเยอะไปหมดมาทุกคนมาขอพรแม่มาขอพร
มาทุกคน เออ
อีสัตว์คอนโดไม่ใช่ตำหนักนะคะอีเจนนี่เบาๆ
อะไรอย่างเงี้ย เออ จริงอ่ะเรา
อีนี่ตรวจโควิดยังโทรหาหมอดู
แม่
จริงปะเนี่ย
จริง
โทรหาพี่ต้องแตงเหรอ
แม่หนูจะติดหนูจะติดโควิดไหมหนูจะติดโควิดไหมแบบ
พี่พี่ตอบกลับไปเลยเจนนี่มึงไม่ได้ติดโควิดค่ะมึงติดค่ะ
ถ้าข้อดีนะก็คือมีเหตุมีผล
อืม
เป็นคนที่ยอมรับความจริงได้ได้มากถึงแม้ว่าความจริงนั้นจะเจ็บปวดหรือจะอะไรก็แล้วแต่คืออยากได้ความจริงมากกว่าความโกหกถ้าข้อดีก็คือเหมือนใส่ใจเขาแล้วคนรอบข้างคือครอบครัวเขา
อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่รู้นะในมุมกูรู้สึกว่าข้อดีคือดูดวงได้
ใช่
เออดวงงานอะไรอย่างงี้
อ่ะอย่างเช่นแบบเธอเรากำลังจะทำธุรกิจเนี้ยดีไหมอันนี้ดีไหมหรือถ้าจะไม่ดีต้องแก้ยังไง
ใช่ ต้องแก้
เออ
อ่ะเป็นที่ปรึกษา
ต้องพาไปทำบุญ
เออ
เสริมดวงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเสริมดวงได้แบบตลอดปี
นี่
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าเสริมดวงไปที่อื่นไม่ได้แล้วจะมาเสริมดวงกับแม่แม่ลงนะหน้าท้อง <laughs> มาที่เทวาลัยลูกมา
มามาที่เทวาลัยลูก
เขาเป็นคนโรแมนติกนะ
เอาเราก็โรแมนติกเหรอพี่แต๊ก
นิดนึงโอ้ยจะขอมชอบแบบว่า
ยังไงสิ
อย่างเงี้ยวันเกิดวันแบบวันครบรอบ
เทศกาลพิเศษเออ
อ่า
หรืออะไรก็แล้วแต่จะมีตลอดเวลา
จำได้หมด
อืม
จำได้หมดผู้ชายใส่รองเท้าไซส์อะไรเข็มขัด
โอ้ ยน่ารัก
เส้นเนี้ยมีแล้วใส่ไซส์อะไรดูแลอะไรอย่างเงี้ยจดจำ
จดจำใส่ใจรายละเอียด
ใส่ใจ
จดจำอะไรอย่างเงี้ยใส่ใส่ใจรายละเอียด
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะสวย
ใช่
และดูแลตัวเอง
ใช่
ทุกครั้งที่เจออ่ะจะสวยขึ้นตลอด
สวยขึ้นตลอดเอาข้อข้อดีข้อคือเป็นคนคุยสนุก
เอ้ย
เออคือคือสมมติแบบอยากเข้ามารู้จักแบบมาคุยกันก่อนก็ได้เขาเป็นคนคุย
คนเรียบร้อย
ใช่คุยสนุกคุยสนุก
สนุกอ่ะเออ
ไม่นะเขาเป็นคนเรียบร้อยนะมึง
มาก
อย่าคิดว่าเขาเป็นพี่ตรงแต่ไม่ไม่
ไม่มั่วไม่มั่ว
เออเออไม่ละอืม
ไม่แรดนะน่ารักนะเรียบร้อยนะ
ไม่มั่วไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันได้นั่นนี่
เออ
อ่า
นู่น
อ่ามาข้อเสีย
ข้อเสียก็คือว่า
ขี้น้อยใจไหมพี่ตรงแต่ผมรู้สึกว่าพี่ตรงแต่ขี้น้อยใจ
เออ ขี้น้อยใจ
ขี้งอน
ขี้เออมีบ้างแต่เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
อืม อืม
อืม
มีความเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงในเรื่องของการแบบว่า
ถ้าฉันจะไปที่นี่ฉันจะต้องได้ไปอย่างนี้
อ้ายนี่สมกับเป็นลูกอ่ะเป็นน้องอ่ะผู้ชาย
แสดงว่าชอบคนตามใจนิดนึงตาม
ตามใจนิดนึงแต่เราก็ตามใจเขา
สักหน่อย อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าได้โมโหก็จะ
อืม
ก็จะปรีดได้ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าปัจจุบันก็ใจเย็นแต่ว่าถ้าไม่ใช่แบบเรื่องปิดปีจริงๆอะไรเงี้ย
อือหือ
ก็มีหึงบ้างเป็นคนขี้หึง
อะไรที่จะทำให้พี่แต๊กโมโหแบบขาดเลย
หนึ่งก็เรื่องโกหกนี่แหละสองก็คือเรื่องครอบครัว
มันจะยิ่งทำให้เราไม่ไว้ใจ
แล้วเวลาล่ะเรามีให้ไหม
ใช่
อืม
มี
เพราะทำงานเยอะ
ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็ให้เราแบ่งเวลาเนาะทั้งตอนนี้เราเรียนปอเอกด้วยเราทำงานในรัฐสภาเราทำงานเป็นดีเจ
อืม
เราดูดวงเราทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา
ดูดวง
ข้อเสียอีกอันนึงไม่ชอบเรื่องเซ็ก
อ่ะ
เออเซ็กมีได้แต่ว่าไม่ใช่แบบไม่ไม่มีก็ได้
ชอบชอบแค่แบบว่าหอมกอด
ถูถ่ายถูถ่าย
ถูไถรักกันเอ
skinship
อ
ต่างๆ
แต่มีได้นะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบ
ไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดขนาดนั้นเออไม่ได้แบบไม่ได้ทุก
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
วัน เออ ไม่ได้ทุกวัน
จิ้มมันทำไม จิ้มถูกตัวด้วยเมื่อกี้
วันละหลายรอบเข้าใจ
แม่จากฝั่งนู้นมันก็ได้ฝั่งนู้นก็ใช่เบาอย่าให้พูด
ไม่ใช่ทุกวัน
ไอ้เหี้ยจับตัวเองเหรอ
จับตัวเองก่อน ปรามไว้
ไม่ใช่ทุกวัน
ปรามไว้
ถ้าสมมุติว่าอยากเจอพี่ต๊อกแต๊ก
เออถ้าจะเจอล่ะ
ปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ค่อยได้รับดูดวงส่วนตัว
อืม
แต่จะรับเป็นแฟนคลับที่เขาเคยดูมาแล้วแล้วเขาจะดูแบบเมนเทนอะปีละครั้งปีละเขาจะดูต่อเนื่องปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปติดตามกันที่
อืมอืม ต่อเขาดูต่อเนื่อง
ไลน์ แอด ต๊อกแต๊ก underscore เอ โฟร์ นะเออก็ไปติดตามกันได้แต่ว่ามันจะเปิดเป็นรอบๆไม่ได้เปิดตลอดนะคะก็จะเปิด
อืม แล้วถ้าลูกค้ามาจีบอ่ะ
ก็ได้ก็ไม่ติด
ได้ไหม
<laughs> มันเรายังบอกไม่แรดอยู่เลยเมื่อกี้เราเสยแรดมากเลยอ่ะ
ถามว่าติดไหมก็คือไม่ได้ติดหรอกแต่ว่าคือก็คือบอกตรงๆมาเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับจะได้รู้เพราะตอนนี้คือไม่ต้องแอปแล้วแก่แล้วก็คือแบบสามแปดไม่ติดแล้ว
จะได้รู้ อืม อืมอืม อืม
พี่แฮงเอาท์ไหมทุกวันนี้
ไปแถวแบบเซ็นทรัลเวิลด์บ้างกินกับเพื่อนบ้างบางทีชอบไปนั่งเมาชอบไปนั่งคุยก็จะเป็นพวกร้านนั่งทั่วไป
อืม ที่
ทองหล่อเอกมัยเหรอ
เออก็มีบ้างทองหล่อเอกมัยก็จะมีบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะชอบไปกินที่กรุ๊ปแหละ
อืม
ไม่ใช่มึงรู้ป่ะไปเจอแม่ที่ไหน
ที่ไหน
เช่นที่มูต่างๆเพราะนางชอบไปสวด
อ๋อเออใช่
เออ
มนต์ไหว้
ใช่ใช่
วัดแข
ไหว้
กวัดแขก
ฮัตตี
อ่า
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเจอได
เออเออเอ้อห้วยขวางไปไหมแม่เออ
ไป ห้วยขวางใกล้เลยส่วนใหญ่แม่หมอเนี่ยไปวัดแขกทุกอาทิตย์อยู่แล้วอยากรู้ว่าแม่หมอไปวันไหนเนี่ยถามแม่ค้าขายดอกไม้ได้
แต่แต่แล้วแต่ลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ
นี่เลย
ค่ะช่วงมิถุนากรกฎาคมนะคะความรักจะมาเต็มนะคะเพราะไลน์นะคะเขาฉลองครบรอบสิบปี
ผม อืม
นี่
ให้โชคเก้าสิบเก้ารวยรายวันนะคะหมดร้อนแต่ไม่หมดรักยิ่งโหลดยิ่งรวยค่ะ
ค่ะ
ยังไงนะคะก็รีบเข้าไปโหลดได้เลยนะคะทั้งเสียงเรียกเข้าและเสียงรอสายของ Line Melody เพราะว่ารักจริงต้องแคมเปญนี้เลยจ้า
เพราะว่าเพราะว่านี่คือกลางปีแล้ว
ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเปลี่ยนดวงแล้วก็คุณโหลดเข้าไปเนี่ยถ้าคุณไม่ได้โชคแบบใหญ่แต่คุณได้ดูดวงแน่นอน
อืม
อืม
เนอะปาและที่สำคัญคุณได้สติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย
ส่งไปจีบกันได้
วันนี้ขอบคุณพี่ต๊อกแต๊กมากเอาจริงๆไม่คิดว่าจะได้คุยพี่ต๊อกแต๊กนะเพราะ
ใช่
ได้
ว่ารายการอย่างเงี้ยคนดีๆไม่น่ามา
ไม่น่ามา
แล้วถึงวันนี้ก็คือมียศตำแหน่งอะไรแล้ว
แล้วจะบอกว่าเขาเป็นคนน่ารักมาก เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาคุยอยากให้แบบจริงจังจริงใจเลยอ่ะ
ใช่ โอ้
ได้เพราะว่านี้ต้องไปร้องเพลงในงานแต่งงานฉันแล้วพี่โอต้องไป
ได้
อุ้ย
กูบอกเลยว่างานแต่งงานกูเหมือนงานคอนเสิร์ตเลยกู
เออ
เออ
บอกเลย
สนุกมาก แน่
first first pay have a first pay
Impact Arena นิวเป็กขนาดไหนหมอดูตอกแตกต้องมากกว่านั้น
สนุก
เอ
นี่
เอ
อ
อเปลี่ยนชุดกี่ชุด
กูบอกเลยว่าสิบห้า
เดี๋ยวนะกูถามว่าสิบห้ามึงเอาช่วงไหนมาลดน้ำสังเหรอ
ก็คือ ก่อนจะแต่งงานตอนนี้เอาให้มีแฟนที่ดี
จะเต็ม
เอา
ก่อน
ใช่ค่ะมาได้เลยมีครบทุกอย่างแล้วตอนนี้ค่ะอย่างเดียว
ถูกถูก เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทักทั้ง ไอ จี ได้ด้วยใช่ไหมคะพี่แต๊กบอกชื่อ
ไอจีได้ค่ะ
ไอ จี หน่อย
ตอกแตก underscore เอ โฟร์ ค่ะ T O K T A K underscore เอ
ค่ะ
โฟร์ นะคะ Facebook นะคะก็ติดตามได้ที่ตอกแตก
อ่า
เอ โฟร์ ได้เลยค่ะ
สวย
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ เสียงสอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับพี่ต๊อกแต๊ก
นะคะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
นะคะขอบคุณ
สนุกมาก
ขอบคุณครับ
นะคะ
สนุกมาก